รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ พี พี News
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวท้องถิ่นกันเหมือนเช่นเคยนะคะรับหน้าที่ในการรายงานข่าวโดยดิฉันกมลวรรณธนรัตน์ค่ะแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งในวันที่สามกรกฎาคมรวมไปถึงการหาเสียงเลือกตั้งในเขตจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประเด็นหลักเราก็นำเสนอกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปติดตามประเด็นข่าวต่างๆกันช่วงแรกไปติดตามสารคดีสามร้อยหกสิบหกวันในอดีตกันก่อนค่ะ
สนับสนุนโดยปลาทูเรสตอรองแอนด์บีชรีสอร์ทอาหารอร่อย บรรยากาศโรแมนติก บนเรือรีสอร์ทริมทะเล Best on the Beach ดีที่สุดของชายหาดหัวหินชะอำ เหตุการณ์ในอดีตเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่สอง ทรงเข้าพิธีราชาภิเษก ณ วิหารเวสต์มินสเตอร์ กรุงลอนดอน โดยครองบัลลังก์สืบต่อจากพระบิดาพระเจ้าจอร์จที่หก ในขณะมีพระชนม์ ยี่สิบเจ็ด พรรษา พระราชพิธีราชาภิเษกครั้งนี้ได้มีการแพร่ภาพออกอากาศทางโทรทัศน์เป็นครั้งแรกในสหราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สอง เสด็จเยี่ยมประเทศโปแลนด์ และนี่ก็คือสารคดีบันทึก สามร้อยหกสิบหก วันในอดีต
กลับเข้าสู่ห้องข่าวในช่วงแรกนะคะติดตามข่าวในเขตจังหวัดเพชรบุรีค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกำชับให้คณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดเพชรบุรีเร่งประชาสัมพันธ์กระตุ้นให้ผู้ประกอบการนะคะไปติดต่อขอขึ้นทะเบียนวิสาหกิจชุมชน โดยการประชุมดังกล่าวจัดขึ้นที่ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีโดยมีนายสุรชัยอังเกิดโชครองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเดินทางมาเป็นประธานพร้อมด้วยคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมในที่ประชุมได้มีการรายงานความก้าวหน้าในการจดทะเบียนรัฐวิสาหกิจชุมชนและการต่อทะเบียนวิสาหกิจชุมชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้มีวิสาหกิจชุมชนที่ไม่ดำเนินการต่อทะเบียนมากถึง แปดสิบแปด รายโดยเฉพาะอำเภอบ้านแหลมมีวิสาหกิจชุมชนที่ไม่ดำเนินการต่อทะเบียนถึง ยี่สิบเก้า ราย จากทั้งหมด สี่สิบสอง ราย ส่วนยอดรวมทั้งหมดของจังหวัดมีผู้มาต่อทะเบียนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบแปด ราย โดยผ่านการประเมินแล้วทั้งสิ้น สองร้อย อยสามสิบแปด ราย ที่เหลืออีก สิบ ราย เพิ่งจะมาจดทะเบียนแต่ยังไม่ได้ทำการประเมิน ซึ่งยอดของวิสาหกิจชุมชนที่มาต่อทะเบียนนั้น ไม่แตกต่างจากยอดปีที่ผ่านมา ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัด จึงฝากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ ให้มีการดำเนินการประชาสัมพันธ์รวมถึงอำนวยการความสะดวก ให้กับวิสาหกิจชุมชนในการดำเนินการขอต่อทะเบียนรวมทั้งประชาสัมพันธ์ ถึงผลดีของการต่อทะเบียนวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้วิสาหกิจชุมชนที่ยังไม่ต่อทะเบียนดำเนินการต่อทะเบียนให้มากขึ้นต่อไปสำหรับการต่อทะเบียนวิสาหกิจชุมชนเป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนว่าด้วยการรับจดทะเบียนและการเพิกถอนทะเบียนวิสาหกิจชุมชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้กำหนดไว้จะต้องทำการต่อทะเบียนภายใน สามสิบ วันนับแต่วันสิ้นปฏิทินหากไม่ทำการต่อทะเบียนเป็นเวลา สอง ปีติดต่อกันจะถูกถอนชื่อออกจากทะเบียน ค่ะในช่วงนี้เราก็จะมาติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งนะคะรวมไปถึงการหาเสียงต่างๆค่ะเริ่มกันที่ในเขตของจังหวัดเพชรบุรีกันก่อนเลยนะคะโดยกกต.จังหวัดเพชรบุรีค่ะพร้อมที่จะส่งเจ้าหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็เป็นไปอย่างสุจริตเที่ยงธรรมนะคะทั้งกว่าหกร้อยหน่วยเลือกตั้งพร้อมย้ำผู้ที่ใช้สิทธิ์นะคะต้องการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดแจ้งความประสงค์ต่อนายทะเบียนท้องถิ่นนะคะจะสิ้นสุดลงในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ค่ะ
นุนโดยเฉพาะการจัดกิจกรรมต่าง
หลังจากที่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาและจัดการเลือกตั้งสสในวันที่ สาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้ส่งผลให้บรรยากาศทางด้านการเมืองเริ่มคึกคักขึ้นขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเลือกตั้งโดยตรงได้แก่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการเตรียมบุคลากรเพื่อปฏิบัติหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยเรียบร้อยในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีมีการแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็นสามเขตประกอบด้วยเขตเลือกตั้งที่หนึ่งได้แก่อำเภอเมืองเพชรบุรีอำเภอบ้านแหลมยกเว้นตำบลบ้านแหลมตำบลบางตะบูนและตำบลบางตะบูนออกเขตเลือกตั้งที่สองได้แก่อำเภอชะอำอำเภอท่ายางและเขตเลือกตั้งที่สามได้แก่อำเภอเขาย้อยอำเภอบ้านลาดอำเภอหนองหญ้าปล้องอำเภอแก่งกระจานอำเภอบ้านแหลมเฉพาะตำบลบ้านแหลมตะบูนและตำบลบางตะบูนออกโดยทั้งสามเขตมีหน่วยเลือกตั้งหกร้อยเก้าสิบหน่วยซึ่งขณะนี้ทางกกต.จังหวัดเพชรบุรีได้มีการประสานกับหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งต่างๆเพื่อทำการเลือกตั้งสสในวันที่สามกรกฎาคมนี้และจากข้อมูลณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามของศูนย์บริหารการทะเบียนภาคเจ็ดสาขาจังหวัดเพชรบุรีพบว่าจำนวนประชากรตามทะเบียนบ้านในจังหวัดเพชรบุรีแยกเป็นเพศชายจำนวน สองแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบ คนเพศหญิงจำนวน สองแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนรวมประชากรตามทะเบียนบ้านของจังหวัดเพชรบุรีมีจำนวนทั้งสิ้น สี่แสนหกหมื่นสี่พั สามสิบสาม คนโดยมีบุคคลผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปของจังหวัดเพชรบุรีแยกเป็นเพศชายมีจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบห้า คน เพศหญิงจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบ คน รวมจำนวนประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของจังหวัดเพชรบุรีจำนวนทั้งสิ้น สามแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน สำหรับผู้ใดมีความประสงค์จะลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าสามารถติดต่อขอลงทะเบียนได้ที่สำนักทะเบียนราษฎรอำเภอหรือว่าท้องถิ่นทุกแห่งระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และสามารถเดินทางไปลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของแต่ละเขตที่กกต.กำหนดได้แก่ เขตเลือกตั้งที่หนึ่งวัดดอนไก่เตี้ย เขตเลือกตั้งที่สองวัดหนองแขม และเขตเลือกตั้งที่สามโรงเรียนบ้านลาดวิทยา ส่วนผู้ที่มีความประสงค์จะลงคะแนนเลือกตั้งนอกเขตจังหวัด สามารถติดต่อขอลงทะเบียนได้ที่สำนักทะเบียนราษฎรของอำเภอหรือว่าท้องถิ่นที่ท่านอาศัยอยู่จนถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และลงคะแนนเลือกตั้งนอกเขตจังหวัดในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ที่หน่วยเลือกตั้งกลางโรงเรียนอาชีวศึกษาเพชรบุรี ค่ะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะก็ได้แบ่งออกเป็นสามเขตเขตหนึ่งนั้นสามารถที่จะเลือกสสได้เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะคะโดยในส่วนของเทศบาลเมืองหัวหินค่ะก็เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องให้ บริการในเรื่องของการเลือกตั้งสสประจวบคีรีขันธ์ซึ่งได้มีการกำหนดหน่วยเลือกตั้งนะคะเพิ่มจากเดิมที่มีเพียงห้าสิบเอ็ดหน่วยนั้นเป็นห้าสิบหกหน่วยนะคะโดยจะติดประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็จะส่งหนังสือแจ้งให้กับประชาชนได้รับทราบข้อมูลค่ะ นายณัฐพลวัฒนภูติปลัดเทศบาลเมืองหัวหินเป็นประธานในการประชุมเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะจัดให้มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนี้ในการนี้ทางสำนักทะเบียนท้องถิ่นได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนผู้ที่ต้องการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด มิถุนายนและในส่วนของการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตได้เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมจะสิ้นสุดในวันที่ สอง มิถุนายนนี้ก่อนจะเปิดให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในและนอกเขตเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโดยกำหนดสถานที่ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้สองแห่งที่ใต้อาคารเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดธรรมิการามอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์และหอประชุมที่ว่าการอำเภอปราณบุรีอย่างไรก็ตามบรรยากาศในการเดินทางมาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งนั้นในวันนี้ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งวันจะหมดเขตในการลงทะเบียนมีประชาชนต่างเดินทางมาลงทะเบียนเป็นจำนวนมากโดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกตลอดทั้งวันและนอกจากนี้ยังมีประชาชนมาต่ออายุและทำบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อเตรียมการใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอีกจำนวนไม่น้อยสำหรับการจัดตั้งหน่วยเลือกตั้งในเขตของเทศบาลเมืองหัวหินนั้นได้มีการจัดตั้งหน่วยเลือกตั้งไว้ทั้งสิ้น ห้าสิบหก หน่วยเลือกตั้งซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีเพียง ห้าสิบเอ็ด หน่วยเลือกตั้ง โดยแต่ละหน่วยจะมีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แปดร้อย รายชื่อ ทั้งนี้สืบเนื่องจากปัจจุบันมีจำนวนประชากรมากขึ้น และเพื่ออำนวยความสะดวกให้มีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเป็นไปอย่างรวดเร็ว จึงได้ขยายหน่วยเลือกตั้งเพิ่มมากขึ้น ในการนี้ทางสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองหัวหินก็จะได้มีการจัดส่งหนังสือแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปยังเจ้าบ้านที่มีรายชื่ออยู่ในทะเบียนราษฎร์ในเขตของเทศบาลเมืองหัวหินได้ทราบกันถึงบ้านเลยทีเดียว
ผมได้มีการเตรียมซักซ้อมกับ ผู้อำนวยการแต่ละกองนะแล้วก็รองปลัดที่รับผิดชอบเนี่ยมอบหมายหน้าที่การงานกันไป เนื่องจากทางกกตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยได้แต่งตั้งให้ในส่วนของเทศบาลเนี่ยเป็นอนุกรรมการเขตเลือกตั้งเขตที่สองซึ่งรับผิดชอบเขตอำเภอปรานบุรีและก็อำเภอหัวหิน ปัจจุบันในเขตเทศบาลเมืองหัวหินเนี่ยเดิมเรามี จำนวนหน่วยเลือกตั้งห้าสิบเอ็ดหน่วยเลือกตั้งปัจจุบันนะปัจจุบันนี้เพิ่มเป็นห้าสิบหกหน่วยเลือกตั้งก็คือเพิ่มอีกห้าหน่วยเลือกตั้งเหตุเนื่องจากมีประชากรเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องเพิ่ม จำนวนหน่วยเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนมาใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยไม่ต้องมา รอกันนานเพราะว่าจะกระจายกันจะได้รวดเร็วขึ้นนะในการใช้สิทธิ์ แล้วก็ คงทราบกันดีว่าในวันเลือกตั้ง สภาที่จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนเนี่ยนะฮะในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ย ทุกท่านคงติดตามข่าวทาง ทีวีหรืออ่านหนังสือพิมพ์ท่านคงจะทราบดีก็ขอท่านได้โปรดมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนการลงคะแนน เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งนะครับ การใช้สิทธิ์ล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งเนี่ย ให้เริ่มได้แต่วันที่สิบสามถึงสิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ณที่ว่าการอำเภอ และสำนักทะเบียน นะฮะ ท้องถิ่นทุกแห่ง โดยยื่นต่อนายทะเบียน อำเภอ และนายทะเบียนท้องถิ่น วันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า ในเขตเลือกตั้งคือวันที่ยี่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เขตเลือกตั้งมีทั้งหมดสามเขตนะฮะคือเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ที่โรงเรียนเทศบาลวัดธรรมิการามหรือโรงยิมนะครับ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เขตเลือกตั้งที่สอง หอประชุมที่ว่าการอำเภอปรานบุรี อำเภอปรานบุรี เขตเลือกตั้งที่สามหอประชุมที่ว่าการอำเภอบางสะพาน อำเภอ บางสะพานนะครับแล้วก็สำหรับนอกเขตจังหวัด การลงคะแนนเลือกตั้งนอกเขตจังหวัด ให้เลือกตั้ง วันเลือกตั้งล่วงหน้าคือ วันที่ยี่สิบหกมิถุนายน แปดจุดศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดศูนย์ น สถานที่เลือกตั้งล่วงหน้านะฮะมันจะมีใต้อาคารเรียนโรงเรียนเทศบาลธรรมิการามหรือบริเวณโรงยิมนะอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ สอง หอประชุมที่ว่าการอำเภอปรานบุรีจังอำเภอปรานบุรีครับและอีกนิดอยากจะฝากนิดนึงว่า ในการที่ท่านจะใช้ สิทธิเลือกตั้งเนี่ยนอกเขตจังหวัดเนี่ยให้มีที่ลงทะเบียนเนี่ยภายในวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะฮะไม่งั้นท่านจะไม่สามารถใช้สิทธิเลือกตั้งนอกเขตจังหวัดได้ฝาก ทุกท่านที่ได้ติดตามข่าวนะฮะได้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 นั่นว่าเป็นสิทธิ์ของท่านเองที่ท่านจะได้ ไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ย หากไม่สะดวกก็ฝากด้วยแล้วกันอยากให้ท่านทราบแล้วก็ขอให้ เชิญชวนทุกท่านนะฮะ ให้เลือกผู้แทนให้ได้คนดีที่เข้าสภามาเพื่อเป็นปากเสียงกับพี่น้องประชาชน ในส่วนของเรานะครับ
ค่ะและนั่นก็คือหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะต้องจัดเตรียมเอกสารเพื่อให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งกันเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ